สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยและ ทั่วโลกนะคะ สวัสดีจากสวีเดนอีกหนึ่งครั้งค่ะในช่วงหน้าหนาวนะคะ วันนี้เดือนนี้เดือนมกราคมนะคะ คุณสามีวันเขา พักร้อนอยู่บ้าน เพราะว่าเขาจะเลือกพักร้อนมกราคม เพราะหิมะตกค่ะ แล้วการขับรถไปทำงานที่นอร์เวย์ค่อนข้างจะลำบากนะคะ แต่ปกติแล้ววันก็จะไปทำงาน แต่ช่วงนี้วันก็ถูกพักงานจากสถานการณ์ เชื้อเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทุกวันนี้นะคะ ทีนี้วันเคยเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังทุกบ่อยมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องอาการของคนไทยในช่วงหน้าหนาวค่ะ วันนี้นะคะวันก็เลยถือโอกาสมาเล่าแล้วก็มาทานอาหารกันนะคะ เดือนมกราคมหนึ่งเดือนทุกคนจะเห็นสองเมนูบนโต๊ะอาหารของวันทุกวันค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววันให้ดูก่อนจ้ะ เมเมนูของวันนะคะ ขนมจีนน้ำยาไตปลาค่ะอืมกลิ่นยั่วยั่วน้ำลายมากๆเลยจ้า แล้วก็ ถั่วงอกวันเพาะเองนะคะ ถั่วงอกสิสามคืนเดี๋ยวให้ดูไซส์ค่ะ นี่กำลังแบบน่ากินนะคะ เพาะผ่าน กล่องนมนะคะ เหมือนที่ลงไว้ในแกงไตปลารอบที่แล้วหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวรอบที่แล้วนะคะทำเพาะถั่วงอกให้ดูใครอยากดูการเพาะถั่วงอกเมืองนอกง่ายๆ ก็ไปย้อนดูหน้าปกที่เป็นรูปเพาะถั่วงอกนะคะ ทีนี้วันจะมาพูดถึงส่วนส่วนอาหารคุณสามียังไม่จบเลยค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยววันทำให้ดูว่าอะไรบ้างเวลาเรากินนะคะ คุณสามีวันเขาไม่ค่อยซีเรียสค่ะ คือเขากินอาหารไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ เที่ยงของเขาอาจจะเป็นบ่ายโมงบ่ายสองแต่เที่ยงของวันคือ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงหิวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันจะกินก่อนนะจ๊ะ ส่วนเดี๋ยวทำอาหารให้เขาง่ายๆค่ะ ตอนนี้วันกำลัง อบ มันฝรั่งนะคะให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวทอดทำสเต็กเนื้อให้สเต็กหมูให้นะคะ ทีนี้ในช่วงหน้าหนาววันจะให้ดูค่ะว่า ด้วยอากาศที่มันหนาวแล้วก็มันไม่ค่อยมีแดดนะคะ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคซึมเศร้าแม้แต่ฝรั่งเองก็เป็นค่ะ ทีนี้ตัววันเองนะคะมาอยู่สวีเดนสิบปีแล้วค่ะ ปีที่แล้วเป็นปีที่เก้านะคะ วันรู้สึกเหงาแล้วก็คิดถึงบ้านอยู่ๆก็นั่งร้องไห้เลยค่ะ เป็นอาการเริ่มต้น ของคนที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้วันเตรียมตัวเลยค่ะ แล้วบังเอิญกับที่วันเพิ่งเริ่มทำ YouTube นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าเรามีอะไรให้ทำเยอะค่ะ วันให้ดูว่าวันเตรียมพร้อมยังไง นี่เลยค่ะ คนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่หน้าหนาวมันมืดๆนะคะ ไม่โชว์แบรนด์บ่อยเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอ แล้วอาหารการกินก็จะมีวิตามินไม่เพียงพอ มันก็เลยเป็นผลกระทบทำให้เกิดโรคซึมเศร้าเหงาคิดถึงบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่จะแนะนำเลยคือหนึ่งค่ะ วิตามินดีค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเราจะมีวิตามินดีจากแสงแดด แต่ถ้าอยู่เมืองนอกนะคะ ช่วงหน้าหนาว สามสี่ เดือนที่ไม่เจอแดดเลย หรือก็เจอน้อยมากๆเลยค่ะ ร่างกายเราต้องการวิตามินดีนะคะ เราก็จะกินวิตามินดีค่ะ แล้วก็พยายามดื่มน้ำที่เป็นเบอร์รี่นะคะ นี่วันจะกินเหมือนเด็กๆเลยค่ะ น้ำเบอร์รี่ของวันจะกินแบบนี้จริงๆแล้วเด็กเขากินกันนะคะ แต่วันชอบมากเลยค่ะ วันมีผลไม้ประเภทเบอร์รี่นะคะ mix รวมกันหลายหลายอย่างค่ะ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้มันก็กินง่ายสะดวกดีนะคะ วันก็จะเอามากินค่ะในช่วงหน้าหนาวนะคะ ต้องดูแลตัวเองแบบ อย่างดีค่ะ ห้ามปล่อยปละละเลยตัวเองนะคะ จริงๆสาวไทยหลายๆคนที่อยู่ต่างแดนอาจจะคิดว่าสามีต้องดูแลเราอะไรแบบประเภทนี้วันบอกแล้วว่าวันกับสามีวันนะคะ อยู่กันแบบง่ายๆ วันต้องดูแลตัวเองค่ะ และก็ไม่ได้หวังพึ่งให้เขาดูแลเราด้วยนะคะ เรารู้ว่าร่างกายจิตใจอารมณ์เราต้องการอะไรขาดอะไร เราก็หามาเติมค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าหวังพึ่งคุณสามีอย่างเดียวนะคะ มันเกิดที่ภาวะจิตใจเราบางทีเราต้องดูแลตัวเองค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวิตามินรวมผลไม้รวมแบบนี้นะคะ วิตามินเพียบเลยค่ะ ไม่โชว์แบรนด์นะคะ มันก็จะเป็นกล่องแบบ ยาคล้ายๆวิตามิน เหมือน ยาน้ำเชื่อมของเด็กๆอะค่ะ แต่มีวิตามินแบบจากผลไม้ผักผลไม้หลายอย่างมากๆค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิตามินโทเทลค่ะ คือรวมวิตามินทุกอย่างอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็นน้ำเป็นวิตามินผงฟูนะคะ ที่เราใส่ในน้ำดื่มแล้วมันจะฟูขึ้นนะคะ เป็นวิตามินรวมค่ะ นี่คือสิ่งที่วันกินในช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงที่อากาศมันแบบ มืดครึ้มแล้วก็ แสงแดดไม่พอค่ะ เราต้องดูแลตัวเองค่ะ ก่อนที่เราจะดูแลคนอื่นได้นะคะ เราต้องดูแลตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องวิตามินจำเป็นมากๆค่ะ หามากินเลยค่ะ บางคนอาการมันอาจจะออกไม่ชัดเจนนะคะ แต่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับสาวไทยที่อยู่ในยุโรปและอเมริกาที่ช่วงหน้าหนาวมันจะมืดๆหน่อยนะคะ โดยเฉพาะในโซนยุโรปนะคะ หน้าหนาวบางพื้นที่ไม่มีแดดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองจ้า นี่คือฝากเป็นข้อคิดแล้วก็ฝากด้วยความห่วงใยนะคะ ส่วนเราก็มากินกันก่อนเลยค่ะ วันกินไปด้วยทำกับข้าวให้คุณสามีไปด้วยค่ะ เขามีซีเรียสเรื่องของการนั่งกินพร้อมกันนะคะ แล้วท้องวันเวลาหิวมันก็ไม่รอด้วยค่ะ เป็นคนที่ขี้โมโหหิว เพราะฉะนั้นเวลาหิวต้องกินก่อนจ้า แล้วก็ผลไม้ประเภทวิตามินซีนะคะ ต้องกินเยอะๆเลยค่ะ ส้มกล้วย ต้องมีติดบ้านนะคะ แล้วก็ตามด้วยอาหารแซ่บๆค่ะ สิ่งที่บำบัดอาการ เหงาคิดถึงบ้านของคนไทยได้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นวันนะคะก็คือ กินอะไรแซ่บๆค่ะ คือพูดไปด้วยเนี่ยจะบอกว่า น้ำลายสอไปแล้วเป็นการทำไตปลาครั้งที่สองของวันนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ ที่แนะนำสูตรมาบอกว่าเป็นสาวใต้ต้องทำแบบนี้นะจ้าถึงจะถูกต้องเอาไตปลาไปต้มก่อนนะคะ อืม มันก็เลยกลายเป็น แกงไตปลารอบสองที่อร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไตปลาไปต้มก่อนค่ะ แล้ววันจะบอกว่าคราวนี้วันก็พลาดนะคะวันลืมชิมค่ะ น้ำไตปลามันเค็มมากนะคะ แต่ เวลาวันแรกที่วันแกงเสร็จมันกินกับข้าวค่ะ เค็มนิดนึงค่ะ เค็มเยอะแหละเค็มเยอะ แต่เวลาเรากินกับขนมจีนนะคะ ที่แบบใส่ผักเยอะๆค่ะ รับรอง ความเค็มมันก็จะลดลงนะคะ กลายเป็นความแซ่บค่ะ ใครกำลังหิวหิวอยู่นะคะ ไปหาของมากินเลยจ้า <laughs> บ้านเราหาของกินง่ายนะคะ อยู่เมืองนอก หากินยากนิดนึงค่ะ ตรงที่ ใครอยู่ในเมืองเล็กๆเหมือนวันนะคะ มันไม่มีร้านที่ นำเข้าของไทยอยู่ใกล้ๆค่ะ ต้องขับรถไปอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ของมันหมดแล้วค่ะ พวกซอสอะไรต่างๆ เดี๋ยววันหนึ่งมันจะพาไปนะคะ ก็ถือว่าหาของกินยากค่ะ อย่างถั่วงอกต้องเพาะกินเองเลยนะคะ แล้วก็ผักไทยก็มามาไม่ค่อยถึงที่นี่ค่ะ ตอนนี้อยากกินสะเดามากเลยค่ะ เห็นพี่ๆน้องๆที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารนำเข้าจากประเทศไทยนะคะ กินสะเดากัน <laughs> โหอยากกินมากเลยค่ะ เดี๋ยววันจะต้อง ไปตามล่าหาสะเดาให้ได้ค่ะ อืม เดี๋ยวไปดูอาหารคุณสามีบ้างค่ะว่าทำอะไรนะคะ ไปค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ท้องหายร้องแล้วค่ะ เดี๋ยวมากินต่อได้นะคะ คุณสามีนะคะ กินง่ายจน มันทำให้วัน ไม่พัฒนาฝีมือด้านการปรุงอาหารเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำสเต็กเนื้อ สเต็กหมูค่ะ แกจะกินแบบนี้นะคะ หมูหมูเนื้อแดงที่ไม่ติดไขมันอะไรเลยนะคะ ส่วนภรรยานะคะ ชอบกิน หมูติดมัน หมูติดกระดูกอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าแกกินแบบนี้วันไม่ค่อยกินด้วยนะคะ ไก่แกก็จะกินแต่อกไก่ค่ะ เพราะฉะนั้น ส่วนวันก็จะกิน ขาไก่ ไก่ติดน่อง ไก่ติดกระดูกอะไรแบบนั้นนะคะ กินคนละอย่างกันเลยค่ะ ในขณะที่รอวันก็จะทำซอส กินกับซอสสเต็กเหมือนเดิมนะคะ ทำไปพร้อมทีเดียวเลย ไม่ยากค่ะ ไม่ยากอาหารคุณสามีทำง่ายมากๆ อันนี้ก็จะเป็นผงทอด ทำสเต็กอะค่ะ มันจะอเนกประสงค์มีทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องหมักค่ะ ทำง่ายๆเลยจ้ะ ตอนนี้ซอสอ่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วันทำซอสไปด้วย ซอสก็เป็นซอสสำเร็จรูปเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารคุณสามีนะคะ สเต็ก หมูแห้งๆค่ะ เขากินแบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า เท่านี้ค่ะ เรียบร้อย ทำกับข้าวครึ่งชั่วโมงเสร็จ เมนูฝรั่งกับเมนูไทยจ้า วันนี้ดูกันเลยจ้า สวยๆ อร่อยอร่อยแซ่บๆ ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วจ้า อาหารคุณสามีทำง่ายๆค่ะ สเต็กหมูกับ brown sauce นะคะ เราก็จะกินสองเมนูสองสัญชาติแบบนี้ทุกวันเลยจ้า แต่ก็อยู่กันได้ค่ะ ฝากถึงสาวๆไทยในต่างแดนทุกท่านนะคะ ช่วงหน้าหนาวดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเองด้วยจ้า ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับอาการเหงาคิดถึงบ้าน กินอาหารแซ่บๆค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอทานอาหารสองสัญชาติร่วมโต๊ะแบบนี้อีกครั้งนะคะช่วงนี้พี่ๆน้องๆจะเห็นสองเมนูแบบนี้
มาทานข้าวด้วยกันนะคะใครชอบไทยนั่งฝั่งไทยใครชอบฝรั่งนั่งฝั่งฝรั่งได้เลยจ้า
บ่อยๆจ้าเพราะว่าคุณสามีพักร้อนนะคะ ก็จะได้ทานอาหารด้วยกันแบบนี้ค่ะ
อืม
ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ทุกกำลังใจทุกดวงใจจ้า สวัสดีค่ะ